เอานะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตัวร้านบุญยางบางทรายนะครับ วันนี้ พามาดู เจ้า Mu-X ตัวท็อปนะครับ 1.9 คันนี้เป็นขับ 2 นะครับ ไฮไลท์ เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์วันนี้มีไฮไลท์แบบว่า หล่อมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูของแต่ง ล้อยางก่อนนะครับ มาเลย ก็ ล้อ TE 37ยางโตโย ST3 Made in Japan ล้องาน MK นะครับ Performing โอเค เดี๋ยวจะพา มาดูไฮไลท์วันนี้ คือ ต้องขอทำคลิปรีวิวหน่อยนะครับ เป็นชุด part คาร์บอนรอบคันนะครับ งาน KM Racing <laughs> ฝากระโปรงคาร์บอนทรง A นะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนทรง A งาน KM 16,500 16,500รอบคันยังไงเดี๋ยวจะพาไปดู ชิ้นต่อไปเป็นครอบกระจกนะครับ ครอบกระจกครอบกระจกครอบกระจก ไฮไลท์อยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวพาไปดู กล้องค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบโอเค ไฮไลท์อยู่ที่ฝาครอบท้ายครับตัวนี้เป็น pure คาร์บอนนะครับติดตั้งง่าย แค่เอาโลโก้ Mu-X ออกแล้วก็จับกดได้เลย ราคา 12,000คันนี้มี ชายล่างด้วย มีชายล่างมีชายล่าง
ไม่เห็นว่าท้ายล่างวะ
มีชายล่าง
ต้องนั่งลง
ค่อยๆลง ชายล่างชายล่าง ชายล่าง โอเคโดยรวม เดี๋ยวดูรอบๆเดี๋ยวดูรอบๆโดยรวมรอบคันประมาณนี้ รอบคันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกลับไปที่หน้ารถ รอบคันประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงาน คาร์บอนรอบคันแบบนี้นะครับ งานมาตรฐาน ราคาก็ไม่แรงนะครับ รอๆแบบนี้รอบคันที่บุญยางบางทรายได้เลย สะกิดได้เลยครับ อยากได้ล้อยางโช้คของแต่งคาร์บอน มาได้เลยครับ ตัวนี้ฝา KM มี Mu-X มีFortuner ครับแล้วก็ ฝาครอบท้ายมี Mu-X แล้วก็ Fortune น่าจะกำลังจะตามมาโอเค วันนี้ พอแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ